สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นคลิปนะคะ ตามหัวข้อเลยก็คือสำหรับคนที่ไปเจอกันครั้งสุดท้ายเจอกันหมาดๆหรือว่าเพิ่งไปเจอกัน แล้วก็มีท่าทีมีการแสดงอารมณ์ปฏิกิริยาต่อกันเนี่ยเขานะคะคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะอ่ะมาเริ่มกันเลยเป็นคลิป random นะคะ ก็อย่างเช่นเคยนะ disclaimer นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาไปเป็นหัวข้อสำคัญหรือว่าการตัดสินใจในชีวิตขนาดนั้นหรือเรื่องราวของคุณนะคะ ถ้าแม่หมอแนะนำก็คือดูดวงส่วนตัวนะคะ จะได้เอาไปตัดสินใจได้ถูกต้องเป็นเรื่องราวของคุณอย่างชัดเจน ดูกับหมอดูที่คุณไว้ใจหรืออยากดูกับแม่หมอก็แอดไลน์กันเข้ามาใต้ description ข้างล่างนะคะเริ่มกันเลยสถานการณ์ในวันนี้เป็นยังไงได้บ้างคุณกับเขานะคะ ไปเจอกันหรือเขาเห็นคุณครั้งสุดท้าย หรือคุยกันครั้งสุดท้ายเป็นยังไงโอ้ talking นะinterest นะคะ awaiting message text call email talking more นะการที่ได้เจอกันได้คุยกันหรือว่าได้เห็นกันในครั้งสุดท้ายเนี่ย มันเป็นอะไรที่เขาแบบรอคอยอะ่ะ แล้วก็อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม อยากจะคุยกันมากกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่า poker face นะคะ talk taking a chance นะคะ risk option not showing hand นะคะ gambling นะ มีคนนึงแหละรู้สึกว่าเหมือนจะไม่ได้เปิดใจทั้งหมด ไม่ได้เปิดเผยในสิ่งที่อยากจะพูด อยากจะเอ่ย หรือว่า มีการพนันอะไรบางอย่างไว้ในใจแล้วนะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นอะไรที่ เหมือนมันจบกันไปแล้วอะแล้วก็กลับมาเจอกันหรือว่าได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ partying นะคะ time with friend having fun นะ happily single นะคะ living in the moment ถ้าคุณโสดนะคะ แล้วก็มาเจอกันคุณกับเขาเลิกกันแล้วหรือเปล่านะคะ หรือว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคนโสดทั้งคู่ไหม แต่ดูแล้วมันเป็นสถานการณ์ที่มีการจบลงไป แล้วก็อยากจะมีการ transform เริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นการรอคอยที่จะได้เจอได้คุย ได้เจอกันครั้งถัดไปหรือว่ามัน broken บางอย่างหรือจบกันไปแล้ว แล้วก็ไปใช้เวลากับเพื่อนหรือเปล่านะคะ หรือเพิ่งบอกเลิกกันมาไหมนะ ดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ตัวคุณเป็นยังไงนะคะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ว้าว คุณมีพลังงานของ The Sun นะคะ พลังงานคุณก็ดีนะคุณก็แฮปปี้มากเลยที่ได้เจอเขานะ จริง ๆ แล้วอ่ะ คุณรู้สึกว่าเขาคือบ้านนะคะ เขาคือคนรักนะคะ ไม่รู้แหละเขาคิดกับคุณยังไง แต่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนรัก ยังเป็นคนรักที่คุณยังรัก เขายังเป็นบ้าน หรือว่าเขาพาคุณไปที่บ้านหรือเปล่า ไปหาครอบครัวเขามาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าที่แน่ ๆ คือคุณรู้สึกดีกับเขาเมื่อได้เจอคนคนนี้นะคะ หรือว่าการที่ได้เจอกันในวันนี้ครั้งนี้ หรือว่าครั้งสุดท้ายที่เจอเนี่ย รู้สึกว่า มันเป็นความรักเนาะ คุณก็ยังรักเขาเหมือนเดิมนะคะ อยากจะมีความรัก อยากมีความสัมพันธ์ อยากเป็นครอบครัวกันนะคะ ตัวเขาเป็นยังไงได้บ้าง ตัวเขาเป็น the lover the lover มาอีกแล้วพลังงานมิถุนนะ แต่เขาเป็นคนที่จะต้องเลือกอะ เขามีทางเลือกนะคนคนนี้แล้วเขาก็คิดว่าเขายังเลือกได้นะคะมีอีโก้เนาะ ยังไม่ทันได้ขึ้นอีโก้เลยบอกเขาเป็นมีอีโก้แล้วนะแต่คนคนนี้เลือกได้นะคะแล้วก็เป็น Four of Swords เขากำลังพิจารณาอยู่ว่าเขาจะเลือกทางไหนจะไปทางไหนกับชีวิตเขาจะเลือกคุณดีไหมหรือเลือกที่จะทำยังไงเลือกให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงนะคะมีการทะเลาะกันในหัวของเขานะคะหรือว่าคุณกับเขาก็ได้นะในครั้งสุดท้ายที่เจอกันเนี่ยมีการพูดกันคุยหรือการทะเลาะกันอะไรบางอย่างหรือเขาเกิดความกลัวกับคำพูดของคุณบางอย่างก็ได้นะ หรือว่าณตอนนี้ก็ได้เขากำลังคิดทบทวนกับคำพูดหรือคำที่แบบทะเลาะกันอะ แต่คุณอะเหมือนกับ คุณทำไมพลังงานคุณดีจังอะ แล้วทำไมคุณเข้ามาดูคลิปนี้ <laughs> หรือว่าคุณรู้สึกว่า ได้พูดได้บอกในสิ่งที่ต้องการแล้วล่ะได้เจอเขาเนี่ยมันก็ดีนะคะเขาก็ยังเป็นคนในครอบครัวเป็นคนที่คุณเลือกแล้วอยู่อย่างนั้นอะไรแบบนั้นหรือเปล่า พลังงานของคุณมีธาตุดินธาตุน้ำพลังงานของเขาธาตุลมธาตุลมธาตุลม ลมลมลมสามลมเลยนะคะก็ไม่รู้เขาเป็นใครได้บ้างคราวนี้มาดูกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยคิดและรู้สึกกับคุณยังไงตอนที่เจอกัน ตอนที่เจอกันนะเอาตอนที่เจอกันโอ้โห ทำไมเขารู้สึกเป็นทุกข์ล่ะ เขารู้สึกว่าเขาอยากเยียวยานะคะ มีการหันหลังหรือคุณแสดงออกว่าเขาเนี่ย แสดงออกว่าคุณกำลังหันหลังให้กับเขาหรือเขากำลังหันหลังให้กับคุณหรือเปล่านะคะครั้งสุดท้ายที่เจอกันนะตอนที่เจอกันเลยนะรู้สึกว่าอีกคนนึงเนี่ยกำลัง move on นะคะพยายามจะพูดจะดึงรั้งเอาไว้ให้ทำความเข้าใจกันหรือเปล่านะไหนอีกใบสิอีกคนนึงก็พยายามเรียกร้องให้อีกคนนึงสนใจมากๆแต่ว่าอีกคนนึงก็ดูแล้วเหมือนจะไม่พยายามด้วยเลยนะมีการหันหลังให้กันนะคะไอสิ่งครั้งสุดท้ายที่เจอกันเนาะตอนที่เจอนะคะเขารู้สึกว่า เขาอยากจะเยียวยาเขาอยากให้คุณสนใจ เขารู้สึกว่าคุณไม่สนใจเขาแล้ว มันสร้างความทุกข์ให้กับเขานะคะ และตอนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะ เขาอยากพูดบางอย่างให้คุณได้รับรู้มันเป็นความจริงบางอย่างความจริงใจบางอย่างนะคะ โอเคล่ะถ้าคุณรู้สึกว่าเขาจะพูดจริงหรอเพราะตัวเขาเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าเขาแค่ต้องการคุณแค่ เขาเรียกอะไรนะทางกายแค่เรื่อง sexual อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมากกว่านั้นนะคะคุณคือ wish fullfillment ของเขา โอเคล่ะเขาต้องการคุณในจุดนี้แต่มันไม่ใช่ว่า ทุกคนจะมี passion ต่อกันแต่จริงๆแล้วความรู้สึกคือเขามีความจริงใจแล้วก็เขามี passion กับคุณ เขาอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะคะว่าเขารักคุณไหมรักยังไงแล้วความรู้สึกที่รักเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะอาจจะไม่เคยแสดงออกในเรื่องของความรักความรู้สึกกันหรือเปล่าแต่สิ่งที่มันชัดเจนเลยน่ะก็คือเรื่องของ ความสัมพันธ์ทางกายที่มันเป็นรุนแรง แล้วก็ คุณทำให้เขาแบบ ใจสั่นไหวในเรื่องนี้ทุกทีอ่ะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่แน่ใจว่ามันคือความรักไหม ถ้าจะพูดว่ารักคุณแล้ว คุณจะเชื่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะ lasting มันเยอะกว่าอะไรอย่างงี้นะคะ เรื่องของทางกายความมีอยาก 18 บวกกับคุณอ่ะมันเยอะกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็พูดง่ายๆเขาหลงคุณนั่นแหละ ด้วยความที่เขาหลงคุณมากเลยไม่รู้ว่า เลยมองไม่เห็นว่าอันนี้มันคือความรักหรือเปล่า เขาเลยยังไม่แน่ใจนะคะ ความสัมพันธ์นี้กับคุณเนี่ยนะคะ เขามองว่ามันยังทำงานต่อกันไปได้เนาะ แต่ว่า ตัวเขามีคนอื่นด้วยหรือเปล่า เขามีทางเลือกอื่นด้วย เขาเลยยังไม่แน่ใจ เขาอยากจะประคับประคองอยากเรียนรู้ไปทั้งสองคน ประมาณนั้นไหม เขาเลยทำตัวเหมือนกับว่าตัวเองเป็นคนโสด ทั้งที่บางทีเขาอาจจะมีคนที่เขาก็คุยด้วยอยู่แล้ว หรือว่าเขาอาจจะอยู่ด้วยอยู่แล้วอย่างนี้หรือเปล่านะคะ แต่ทำตัวเป็นคนโสดอะมาหาคุณก็สนใจคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปก็ไปสนใจคนนั้นก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า แล้วมันคือยังไง ไพ่เกิดขึ้นมาก็คือ อยากจะคุยเพิ่มนะคะ แต่บอกกันไม่หมด เรื่องนี้เคยจบกันไปแล้ว แล้ววนกลับมาใหม่ แล้วก็ทำตัวเหมือนเป็นคนโสดอะไรประมาณเนี้ย มันมีลักษณะแบบนั้นนะคะ เป็นลักษณะของรักสามเศร้า ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรแม่หมอได้แต่พลังงานรักสามเศร้านะไม่ได้อยากอ่านเลยนะ <laughs> แต่ขึ้นมาทุกทีเลยอะตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่ารักสามเศร้าตลอด เอาล่ะ เราอาจจะต้องเผชิญหน้ากับคนเจ้าชู้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องนี้ก็ <laughs> เรามาติวกันว่าจะทำยังไงนะคะ คนหลายใจคนเจ้าชู้นะ อ่ะ ตัวเขานะคะ จะ คิดที่จะทำอะไรไหม จากสถานการณ์นี้หรือความสัมพันธ์นี้นะคะ ว้าว ถ้าเขานะ ไม่เคยเปิดเผยใจ หรือคุณโกรธเขา หรือคุณ ไม่คุยกับเขา เหมือนเขาจะมาง้อนะ เขาจะมาง้อนะคะ แล้วก็ คือเขาจะให้สเปซกับคุณแหละ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเปิดบ้านเปิดประตู เขาก็จะมาง้อนะคะ เขารู้สึกว่าไอ้ความปิดใจของคุณหรือการที่คุณอยู่ในสเปซของคุณเกินไปเนี่ย มันทำให้เขาเองก็รู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนในเรื่องของความรู้สึก แต่ถ้ามันเป็นช้อยสุดท้ายแล้วที่เขาจะต้องทำเพื่อให้คุณเปิดใจอ่ะ เขาก็จะทำทั้งที่เขาเองก็ไม่แน่ใจหรอกว่าไอ้สิ่งที่เขาจะให้คุณหรือพูดกับคุณเนี่ย การมาง้อคุณเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเขาจะทำแหละ เขาจะส่งข้อความมาหาคุณไหม หรือเขาจะตื้อคุณอีกไหมคะ โอ้ เยอะแยะมากมายเลยแหละข้อความนะ บางคนคุยเก่งนะคะ แต่บางคนก็อาจจะนิ่งๆไปก่อนนะ รอดูท่าทีของคุณนะคะ แต่ว่าจะสืบจะส่อง จะหาข้อมูลนะคะ หาคำตอบ แล้วก็พยายามที่จะกลับมาง้อ กลับมาขอคืนดีกับคุณเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเขาแบบไม่ เขาไม่ละหรอก เขาจะไม่ละ ความพยายามจากความสัมพันธ์นี้ที่มีกับคุณเลยอะเขาจะยังไปต่อนะต่อให้มันหนักมันลำบากก็จะกลับมาเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ ครั้งต่อไปที่เขาจะเจอคุณเขาอาจจะเอาดอกไม้มาขอโทษนะคะพาคุณไปกินไอติมหรือว่าพาคุณไปคาเฟ่อะไรเงี้ยที่แบบว่ามันใช้เวลาด้วยกันหรือว่ามีอะไรที่เป็น environment สวยๆดีๆอะไรเงี้ยจะไม่พาคุณไปห้องและจะพาคุณไปแบบที่ที่มันเปิดเผยอะไรเงี้ยมีคนรู้คนเห็นอะไรอย่างงี้นะคะ เขาก็จะแสดงออกถึงความจริงใจให้กับคุณได้รับรู้ ดูเขากล้าเนาะเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณคือความสุขของเขาแล้วอะเวลาที่เขาอยู่คนเดียวอะคุณคือส่วนที่มาเติมเต็มในความคิดหรือห้วงของความคิดในความรู้สึกของเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่เป็นคุณแล้วจะเป็นใคร นั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่เขาคิดเนาะ อ่ะถามอีกครั้งหนึ่งนะคะครั้งสุดท้ายหรือว่า reaction ของคุณเนี่ยที่ มีต่อเขาเนี่ย ไม่รู้แหละว่าคุณ act ยังไงนะคะไม่รู้ว่าคุณแสดงท่าทียังไงแต่ว่าเขาน่ะรู้สึกยังไงกับการแสดงท่าทีของคุณ โอ้โหการแสดงออกท่าทีของคุณในครั้งสุดท้ายที่เจอกันเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยมีคู่แข่งแน่ๆเลยตัวคุณน่ะเริ่ม confuse ตัวคุณเริ่มลังเล มันยิ่งอยากทำให้เขาเนี่ยอยากจะพูดความจริงนะคะว่าเขาอยากรู้ความจริงแล้วก็อยากพูดความจริงในใจด้วยอยากพูดความจริงที่เขามีอยู่แล้วก็อยากจะรู้ความจริงด้วยว่าคืออะไรที่คุณยังลังเลอยู่เขาอยากได้คำตอบจากคุณ <laughs> เขาอยากจะให้มันจบ circle นี้เหมือนกันนะอยากจะให้มัน happy ending อยากจะให้ไอความรู้สึกสงสัยใคร่รู้ของเขาเนี่ยมันจบลงแล้วก็อยากจะให้มันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะคะแล้วก็ได้มาทำความเข้าใจกันใหม่เขาจะได้รู้ว่าคุณงอนอะไรหรือว่าคุณ acting แบบเนี้ยการแสดงท่าทีแบบเนี้ยของคุณอ่ะ เขาจะได้จัดการได้แต่สิ่งที่เขาคาดหวังเอาไว้ก็คืออยากให้คุณกับเขาอ่ะกลับมาคืนดีกัน ให้คุณกลับมาน่ารักกับเขาเหมือนเดิมมาเป็นโลกทั้งใบให้เขาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ยอมแชร์คุณกับใครอะไรประมาณเนี้ยเขารู้สึกว่ามีคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้หรือว่ามีคนที่มาแย่งเอาความรู้สึกที่คุณเคยโฟกัสกับเขาอะไปที่อื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่จริงๆอะหรือตัวคุณอะไปเดทแล้วหรือเปล่านะคะมีเดทคนใหม่มีคนใหม่ๆเข้ามาจีบหรือเปล่ามันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณก็ บันไดบ้านฉันก็ไม่แห้งนะอะไรอย่างนี้นะคะฉันก็โสดฉันก็สวยทำไมฉันจะต้องรอเธอด้วยอะไรประมาณเนี้ยพอการที่ได้เจอกันกับเขาแล้วเขาไม่น่ารักหรือเขามา toxic ใส่คุณอ่ะคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณต้อง คุณต้อง react ให้หนักๆอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าคุณก็เลยแสดงท่าทีออกไปเลยประมาณนี้นะคะ อ่ะตัวเขานะ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าคุณไม่แสดงท่าทีแบบเนี้ย เขาก็คงไม่อยากจะตัดสินใจหรอกตัวเขาตอนนี้เหมือนกับว่าอยากจะรู้ความจริงให้ได้ว่าคุณอะโสดจริงไหมคุณยังชอบเขาอยู่ไหมคุณยังให้ความสนใจกับเขาอยู่หรือเปล่าอยากให้มันรู้กันไปเลย ให้ทลายกำแพงไอ้ที่มันสงสัยใคร่รู้เนี่ยให้มันจบลงไปได้ด้วยดีแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นไปได้ด้วยดีอ่ะตัวเขาจะคอมมิตกับคุณนะคะเช่นเขาอาจจะขอคุณเป็นแฟนหรือว่า เขาอาจจะ มั่นหมายอะไรอย่างเงี้ยหรือให้คำสัญญาอะไรเงี้ยที่มันทำแล้วแบบคุณรู้สึกดีคุณรู้สึกว่ามั่นคงกับความสัมพันธ์อะเนี่ยเขาจะทำนะคะแต่ที่แน่ๆคือคนคนนี้ยังไงก็วนกลับมาแน่นอนนะคะไม่ช้าก็เร็วไม่ช้าก็เร็วนะหรือเขาก็วนอยู่อย่างนี้อยู่แล้วค่ะแม่หมอหรือเปล่านะคะก็เลยเข้ามาดูคลิปนี้ไหมก็นั่นแหละ reaction ของคุณที่มีกับเขาในครั้งสุดท้ายเนี่ยมันทำให้เขาจะต้องตัดสินใจแล้วนะคะเพราะเขาเริ่มรู้สึกว่าคุณเริ่มไม่ตัดสินใจคุณเริ่มไม่อยู่ฝั่งของเขาแล้วคุณเริ่มมีทางเลือกคุณเริ่มที่จะ ลังเลในความสัมพันธ์กับเขาแล้วเขาก็มองว่ามีคนอื่นเข้ามาใน third party แน่ๆเขาจะแชร์คุณให้คนอื่นไม่ได้เขาจะต้องเป็นเจ้าของคุณประมาณนั้นนะคะ โอเคส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย